เออสวัสดีท่านผู้ชมด้วยก็ถามว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าทำไมต้องขึ้นมาบนยอดต้นไม้ อ๋อแล้วก็ทำการเตรียมหานี่ไว้รอแล้ว เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ซิปซิปปิ้งวะซิปปิ้งเออไม่รู้ว่าอะไรนะ เซลก็เซลก็ เฮ้ย เพื่อนเราจะตกแล้ว อ่าเราขุดมาตั้งนานยังไม่หาแอปเปิลเลยอ้าวแล้วก็สวัสดีไลฟ์ การ Demeter Gaming กันด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง เกมที่เด็กๆอยากเล่นมานานแสนนาน แต่เด็กๆก็บอกว่า โอ้ย โหลดยังไงวะ ไอ้งั้นมันก็ต้องถามแม่ครับมันนี้มันอ่านอะไรล้อเล่นล้อเล่นเนอะแล้วก็ไม่รู้หรอก แต่เกมนี้ส่วนมากเด็กๆเขาจะชอบเล่น จริงไหม ไม่จริง เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไปเล่นเกมเอ พี บี กันหมดแล้ว X Shot อะไรพวกนั้น ก็ว่าไปนะ โอเคเราก็จะ พูดอย่างนี้อีกนานไปเลย ก็ ทำไมถึงไม่เล่น Skyblock ทำไมไม่เล่น map อันนั้นน่ะที่สร้างกันไว้ถึง อี พี ที่สามทำไมไม่ต่อ บอกให้นะครั้งนั้นน่ะ มันเอาไว้ทำวิดีโอไงเพื่อจะมันทำเอามาลง YouTube แล้วเขานำ map มันก็อยู่ในแฟลชไดรฟ์เออ คราวนี้มันก็ไงดีอะแฟลชไดรฟ์มันหาย โอ้ หายหมดเออ หายไปหมดเลยนะทั้งตระกูล ไม่เหลืออีกแล้วก็เออถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบดูมาครับก็ อย่ามาโกรธกันเลยนะก็ว่าก็เพราะว่า แฟลชไดรฟ์ก็ ลืม โอ้ยลืมหมดชีวิตนี้ นะ ก็ลืมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการลืมมาเนาะ ปุ๊บนี่อาจจะอืม ขึ้นมาบนนี้ ต้องมาทรมานแน่นึงนะ เออแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา อ่าก็กลับมากันแล้วนะหลังจากที่ไป ทำธุระมาก็ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำก็ไป เออคุยโทรศัพท์มา ช่วย อืม หรือเรียกง่ายๆหรือว่าไปกินข้าวดีกว่าไม่ได้ไปคุยโทรศัพท์โอเค ตอนนี้ก็ โอเคฟึบ ฟึบ โอเคฟึบจะโอเคนะไม่นะโอเค โอเคอีกแล้วโอเคอ่ะจะพูดเลยนะเอาเลยสำหรับเราก็จะขุดไปเรื่อยๆอันนี้ก็ ต่อบล็อกลงไปข้างล่างทำเป็นสะพานยาวไปตรงนู้นถ้าเกิดทำตรงนี้มันก็จะเปลืองพื้นที่ ถ้าเกิดเราตกไปทีนี่ โอ้ฮากัน ยากกว่าเป็ดแช่เย็นอีก หาทางลงฟลุปฟลุป ก็ มีหัวสมองเหมือนกันแฮะ โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวแล้วเนี่ย เออปึ๊บ นี่ นี่ ฟลุป อุ๊ยอุ๊ยลาวาลาวาเกือบตกลาวาเนี่ย โอเคเกือบตกลาวาเลยนะ ว้าว หินมันจะดัน เออ โอเคแป๊บหนึ่งนะ เราขาดแคลนต้นไม้ เออขาดแคลนต้นไม้มากเลย เราก็จะปลูกตรง ถิ่นเกิดของมัน ติดกันก็ไม่ค่อยดี อืม นี่ โอเค เออ มันก็ไม่รู้ด้วยเราเล่นสกายบล็อกจะทำอะไร อืม โอ้ my god อันนี้อย่าว่าอย่าอย่าโกงกันเลยก็ ขอขอเสกหน่อยแค่แค่ขอเสกนะไม่ได้เสกอะไรทุกอย่าง ขอแค่เสกเนื้อแอปเปิลกับ uncle มาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นก็พอ ขอแอปเปิลนี่แอปเปิลธรรมดา หกสิบสี่เอ้ยเยอะเกินแล้วเอ้ยสี่ลูกก็พอ ก็ขอเนื้อสเต็กนี่ เอาเนื้อหมูไหนเอาเนื้อหมู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคก็เท่ากัน เราก็จะปรับลึกอ่ะอ่ะจะจะไม่ได้เล่นนานคราวนี้โอเคก็จะไม่เสกอะไรอีกแล้ว แต่ที่เหลือเราทำเองเลย โอเค แล้ว uncle จะไว้ไหน uncle มันคงไม่น่าโง่เดินตกหรอก ว้าว emerald emerald แลกกับอะไรเนี่ยโอ้โห redstone คิดว่าสภาพนี้หา emerald มาจากไหนเนี่ยฮะ อืม uncle ปวดหัวแล้วโอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวเลยปวดหัวเลยอ่ะ uncle บอกแหม มองหน้าไหม uncle อยากเดินตกลาวาใช่ไหม ฮะ อยากตกลาวาก็ไม่บอก หรือไม่ตกลาวามะ เฮ้ย uncle ฉันจะขุดอ่ะถอยหน่อย เออดีมาก ให้ฉันจะขุดนะขอถอยหน่อยฉันจะขุดอ่ะ uncle มึงนี่ เล่นกระโดดไปไหน ติดตลกมากไง uncle นี่ แม่ เล่นซะ โอ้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  เออแป๊บนึงนะเราโอเค เอา easy กำลังดีเลย เล่นระดับง่ายก็ ยากอยู่ละ เริ่มรู้สึกว่าเริ่มจะหิวละ ต้นไม้ก็เริ่มพัฒนา ปึ๊บใช่ไหม อันนี้เราต้องเออไม่มีฐานแล้วเราจะเอาเนื้อ มาทำ ขอเอาคืนได้ไหมเอาเนื้อคืนไป เอาเนื้อคืนไป ไม่เอา เอานี้แทน โอเค สำหรับวันนี้ ไม่ได้ลากันเพียงเท่านี้ ร้องเพลง ฟึบ แบบ สำหรับใครที่ติดตาม Demeter ตลอดเวลาก็ตอนนี้ก็มีรายการใหม่ก็คือเจ้าหมาสามตัวนั่นเอง อย่าลืมติดผลงานทางเพจได้แล้วกันเพราะทาง YouTube มันเอาลงไม่ได้มันยังไงมันทำไมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามัน มันยังไงดีอ่ะ มันคือมันเอาลงไม่ได้ก็ต้องดูทางแฟนเพจเขียนทางแฟนเพจว่า Demeter เกมแคสเกมมิ่งก็จะมีขึ้นมา อ่ารูปผู้หญิงผูกผูกผูกผมผมสีแดงอ่ะ นั่นแหละ ก็จะมีคลิปวิดีโอของ เอ่อเจ้าเจมส์ ที่มันบอกว่าสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับเพจก็อยู่กับผมเจมส์ลิงเผือกอีกแล้วนะครับ อะไรประมาณนั้นนะนะ อืม จะแตกแล้ว ไม่ใช่นั้น คนคิดลึกมีโรคจิต ไอ้ที่ขุดอะ อืม สร้างทางลงฟึบ อ๋อเท่เบย แต่แป๊บนึงนะ สร้างสองชั้นมันก็จะตก เอ้ยอันเดียวมันก็จะตก สร้างสองชั้นโอ้ย สองขั้นเอออย่างนี้แหละเราต้องหาทำรั้วป่ะเนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องให้ เวลาเราเดินมันจะได้ไม่ต้องตกกัน อืม เราก็ยังไม่มีบ้าน ไม่มีแหล่งพักอาศัย ก็ต้องยอมเล่นกันอย่างนี้ไปอะนะ ฟึบ ฟึบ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 แฟบจะอืมเจ้าบังอาจมากโอเค ก็แป๊บหนึ่งนะ อืม ดักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แชบแชบแวบแวบได้มาแล้ว เออมันคือ เอ่อ pickaxe ก็ทำ wooden เอ้ยอะไร wooden เลย wooden อะไรสักอย่าง เป็นไม้ใช่ไหมไม้ pickaxe อะ มาเออที่ขุดไม้เออ ที่ขุดไม้ pickaxe ที่ขุดไม้ ส่วนอันนี้ก็เป็นเออ อันนี้ก็ stone stone pickaxe ปะที่ขุดหินอะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเล่นกันอย่างนี้วะทำไมเล่นกันอย่างนี้ โอ้ยใจหายหมดดิ แล้วกูจะ เออ แหม เจมส์นี่โหอยากจะนึกแต่โอ้โห มันคิดว่า โอ้ยเราน้ำมันจะดับตอนไหนก็ดับเลยเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอาโอ้ ตอนมืดแล้วนะตอนนี้ อยากได้เตียงนอนจริง โอ้ แตกเลย อ้าว อันนี้ต้องเกียนจริงๆมันต้องเกียนจริงๆนะ ก็ อยู่ไหนมาโลกอ่ะ อ้าว โลกเราอยู่นี่เปล่า เฮ้ยมี creeper ด้วยอ้าวฝั่งนู้นก็ไม่บอก อือหือ ขอลงไปเก็บของก่อนนะ อุ้ยเอาของหายหมดเลย โอ้ยน่าเอาของคืนอะ รู้ไหมนะมีอันนี้ประมาณยี่สิบสองอันนะเอ้ยยี่สิบหกอันนะเนี่ย ไม่ใช่ก็ไม่รู้เอามายี่สิบหกอัน มันขี้โกงอะ แล้วก็มีไม่เอาไม่เอาไอรอนมีเรามีอันนี้ เออใช่เรามีอยู่แค่นี้โอ้โห อ้าวอยู่นี่เหรอ งั้นเอาคืนไปเลย หาของอันนั้นให้เจอก่อน มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วล่ะ ขอเตียงนอนหน่อย ขอเตียงนอนหน่อย ไว้คอยเอ้ยไม่เอา ไม่ใช่เพลงโอเคนอน โอเคอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าด้วย Good morning ใครอยากเล่นแท็กจ้า อีกแล้วอะไรวะ น้ำบัดซบ มันคิดจะล่วงตอนไหนก็ล่วงเหรอ อันนี้เราต้องเตรียมถังน้ำละไม่ได้ละ โคตรเถื่อนเลยอะต้องมาหานั้นมาอีกเหรอ อยู่ในลาวาปะวะ ไม่มีด้วย นั่น ไอ้ไม้ครับ เอ้ยไม่อยากจะด่าชื่อเก๋เนี่ยโอ้โห รู้แล้วต้องทำไงรู้แล้วรู้แล้ว เราบอกรู้แล้ว เรารู้แล้วเราต้องทำไงคือเราต้อง ปุ๊บแคบ แป๊บอย่างนี้ป่ะ อากาศมันหนาว ถูกไม่ถูกไม่รู้ว่าที่รู้ทำอ่ามันจะเกะกะอะไรก็เรื่องของมันมันเป็นที่ของมัน ก็นี่เก็บไว้เลย เดี๋ยวมันจะไอ้นี่อีกเพิ่งขุดได้ประมาณสักสองตาเนาะฟรึบน้ำโอ้โห อันนี้เราต้องเล่นสองคนนะ มันถึงจะหนุก ซึ่งคุณก็ไม่รู้นะอยู่ไหน โอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ โอ้ยสร้างทางเดินก่อน เราจะได้ไปอีกทางหนึ่งซึ่งทางอีกหนึ่งทางนั่นก็คือทาง ต้องมันต้องลงไปไว้ต้องปรับเป็นอมตะถึงจะทำได้ ก็เราจะไม่เถียงกันดีกว่า ทำไมเราไม่ต่อไปทางนี้เนาะมันเป็นทางตรง เฮ้ย เราเนี่ยโคตรจะโง่พวกโคตรจะโง่นะไม่ใช่อะไรหรอก เรามันซุปเปอร์โง่เลย ทางลงทางนั้นมีไม่ลง อ๋อ อ่ะ อาจจะ อื้อหือ เออล่วงไปให้หมดเลยนะ ของพวกนี้ฉันไม่ต้องเอาก็ได้ ฉันนี่โง่โง่มาแต่อะไรเนี่ยแทนที่จะถ้าสร้างไปฝั่งนู้นก็ดันโง่มา จะได้ไปเร็วๆกัน ซึ่งทางมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มันไม่ยากแต่ทางมันยาว ใช่ คือถ้าเกิดแบบนี้เล่นสองคนน่าจะหนุกเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เร็วๆ อุ้ยอีกแล้ว อุ้ย เรามีวิธีแก้นะ มีวิธีแก้เหมือนกัน ดูสิคราวนี้มันจะตกลงไปได้ไหม อืมอืม อุ้ย โอ้ย จะด่าว่าอะไรดีวะ ปึ๊บปึ๊บ ต้องเก่งนะมือต้องเก่ง ต้องขยับทีนึงถ้าเกิดตกไปทีเดียวพลึบ มีฮานะมีฮา อุ้ยฟึบ ฟึบ ฟึบ อ๋อ ฟรี เฮ้ยจะกระตุก อืม ฟึบ แบบ แฟบ อยาก อยากเล่นหลายคนมาน่าจะให้ไอโต้มาเล่นด้วย แต่ไม่รู้นะ ว่าโต้มันจะอยู่ไหม เออสำหรับถ้าเกิดเสียงตรงไหนเบาก็ ทนฟังหน่อยก็มันเริ่มเมื่อยแล้วไม่มีอะไรทำก็ ถ้าเกิดจะเงียบไปเดี๋ยวคลิปมันก็จะเหงาอีกอะ ก็เลยต้องหาอะไรมาชวนคุย ซึ่งเฮ้ยจะถึงแล้วเว้ย อู้จะถึงแล้ว ประมาณสักปีหนึ่งถึง เนี่ยถ้าเกิดคุณโต้มาเล่นด้วยน้องโต้น่ะน้องโต้มาเล่นด้วยก็จะเร็ว น้องโต้เขาเก่งเรื่องไมน์คราฟ เขาดูทุกวันไมน์คราฟ ปึ๊บ แวบ นี่มีฟุบฟุบมา จะ ต้นไม้เราต้องเปลี่ยนที่ปลูกใช่ไหม เปลี่ยนที่ปลูกใกล้ๆอ่า มันมีน้ำมันจะได้ดูดซับน้ำเข้าไปเร็วๆ เฮ้ย น้องต้นไม้ อาจจะมีเสียงรถไอติมวอลมาผ่านหน้าบ้านหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะ แล้วมาขายตอนนี้วะเนี่ยไม่กิน ต้องเข้าใจด้วย นี่ฟุบฟุบฟุบ แชะแชะ ตึงตึงจะถึงยัง โอ้ my god จะถึงแล้วนะ อืม รู้เลยว่าเหล็กไม่น่าเอ้ยไม่ใช่เหล็ก เออพูดผิดเหมือน อี พี ที่อะไรวะที่เราเล่นมาครับที่เราเจอเหล็กแล้วเราบอกว่าเป็นทองแต่นี้บอกว่าอันนี้หินกลายเป็นเหล็กเฉย เราก็ประสาทไม่ค่อยดีน่าจะรู้อยู่ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมคลิปก็จะออกมาแบบเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามัน คลิปบางคลิปมันก็จะมีปัญหาเอาลงไม่ได้ เราก็เลยทำการเอาลงใน Facebook Fanpage แล้วกัน โอเคสำหรับใครที่อยากดูคลิปของพวกเรา เอ้ยดูคลิปของที่เราเอาลงทาง YouTube ไม่ได้ก็พิมพ์ไปเลย Demeter Gamer เอ้ย Gamer มันของอันดิวต้องเป็น Demeter Cast Gaming อ่ะนี่เป็นของเราโดยเฉพาะ คลิปไหนที่ลงไม่ได้ก็อยู่ในเพจนั่นแหละ คลิปไหนที่เราลงแล้วมันก็อาจจะอยู่ในเพจนั่นน่ะแหละเอองงไหม งงงอ่ะเออ ช่วงสงกรานต์นี่ก็จะหนุกน่าดูต้องไปเรียนซัมเมอร์อีก โอ้ my god เลยทีเดียวเรียนซัมเมอร์เป็นอะไรที่น่าเบื่อ เรียนซัมเมอร์จะทำไมต้องมาเรียนด้วยเนาะ อืม เฮ้ยกระตกกระตก เกงรู้อยู่นะ โอ้โหดูตรงนู้น มันดูตรงนี้เหมือนโคตรใกล้อ่ะ โคตรใกล้อ่ะพอดูตรงนู้นนะโห แบบว่าไง โคตรจะไกลอ่ะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ขุดเหล็กเอ้ยขุดหินขุดขุดแล้วก็ไปวางเรียงกันแล้วก็ขุดขุดวางเรียงกัน นี่ถ้าเกิดเราไม่โง่ไปวางตรงนั้นป่านนี้ก็เสร็จไปนานแล้วนะถ้าเกิดเรามาวางตรงนี้แทนอะ จริงไหมท่านผู้ชม ปุ๊บ ปึ๊บนี่อยากจะเกียนอยากจะเปลี่ยนเป็น game mode เหลือเกินจะได้ปุ๊บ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  เสร็จดิตอนที่เรา ตอนที่เรา ตกลงไป ข้างหลุดโลกไปนี่รู้สึกว่า เราจะเห็นตรงเกาะนู้นจะมี creeper ผู้น่ารักอยู่อ้าวต้นไม้โตแล้วโตตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มันโตแล้ว เออว่ะ รู้สึกว่าไม้เรามันจะหายไปไหนไม่รู้เนาะ สงสัยเป็นเพราะไอ้นี่ไงไม้หายจริงๆเนี่ยนี่มันดิน เราต้องเอาคืน ไม้มีอยู่สิบเอ็ดจำได้ไม้มีสิบเอ็ดไม้ไหนวะทางนี้สิบเอ็ดอันจำได้จำได้ เป็นขุด เอ้ย เป็นคนขุดเองอะมือเลยจำได้ อืมปึ๊บแชบแชบที่เราน่าจะทำเอาเข้ามาก่อนแป๊บนึงเอาหน้าไม่เอาอย่างนี้ไม่ดีกว่าอ่า เพิ่มความประสิทธิภาพแห่งการขุดรุนแรง นี่เสร็จแล้ว อะไรมันขึ้นเต็ม อืม ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูอะไรก็ไม่รู้นะ เอาละ โอเค ทะเลสีดำ ไม่มีทะเลให้ดู ปลูกขึ้น เราก็จะทำการขุดไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้มันเขละกะนั่นเอง เกะกะไม่ใช่เขะขละอืม เออ เดี๋ยว อี พี น่าจะชวนโต้เขามาเล่นด้วยไม่รู้นะโต้จะเล่นไหม ถ้าโต้เล่นนี่โห แมปนี่เจริญก้าวหน้า อืม โต้เป็นผู้ที่รู้เกี่ยวกับมาครับ เพราะว่าโต้นั้นมันโคตร โคตรอะโคตรอะโคตรจะโง่อะเออเหรอเล่น โต้มันฉลาดนะโต้แต่เสียงเดียวสติมันไม่ค่อยดีโหเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวโต้ได้ดูคลิปนี้โต้มันจะงอน ยิ่งงอนง่าย งอนง่ายแต่หายเร็วอ๋อพระอาทิตย์นี่น่ารัก นี่ทำไมมันมืดๆวะตรงนี้ไหนเราดูแล้วปรับสว่างไหมไหมนี่เอาเป็น normal พอ นี่เอาประมาณนี้ เออโอเคเอาให้แม่งสุดๆไปเลยนะปึ๊บปึ๊บแบบโอ้โหกว่าจะถึง ไกลแสน เอ้ยต้องร้องเพลงนี้ก่อนอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้โอ้โหอ้าวฝั่งนู้นมันคือเอามาเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ก็สำหรับ เอ่อ Minecraft อี พี นี้ก็ต้องขอลาช่วงตะวันตกดินเพียงแค่นี้ละบายบายบาย ดิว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 แนวแนวบายบาย